ครับตอนนี้ก็ไหว้เปิดกอง ถ่าย MV น้องเจนนะครับ อันนี้ที่สำนักงานไทรถแห่นะครับ สำนักงานใหญ่ นี่ก็บวงสรวงกันอยู่นะครับ ก็มีเก่ง มีน้องเจนมี น้องลูกแก้วนะครับ
ใช่ไหม ปักตัว
ปักปักเลยในกระถางเลยก็ได้ ตรงไหนก็ได้กระถางก็ได้ อันนี้ก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาสัมภาษณ์น้องเจนนะครับวันนี้มาถ่ายที่สวน ดาวเรืองนะครับ
ไม่ใช่ดอกทานตะวันค่ะ
เฮ้ยดอกทานตะวันเหรอ
ใช่
เฮ้ย
มันดอกทานตะวัน
วันนี้มาถ่ายถ่าย MV อะไรครับ
ถ่าย MV เพลงอ่าถึงว่าแม่นน้องนะคะ
ถึงว่าเป็นน้อง เป็นเพลงแบบไหนครับ
เป็นเพลงแบบว่าช้าๆซึ้งๆค่ะ
นี่แล้วน้องลูกแก้วนะครับน้องแก้วเป็นเข้าซีนอะไรครับ
อ๋อคนผู้มันอยู่ตรงนู้น
คนกู้มัน
ใช่เห็นมุมกล้องนิดนึง
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนถ่ายนะครับนี่บรรยากาศวิวสวยครับ มีพัดลมใหญ่ครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็
สักทีไหม
อันนี้ก็เป็นเจ้าของช่องอีสานเรคคอร์ดนะแต่ว่า ขาย
ขายช่อง
ขายช่องให้ผมแล้ว
เดี๋ยวก็ดีนะสิ
พี่เปลี่ยนชื่อไว้แล้ว
เจนคานิ
นี่ก็กำลังเตรียม
ลูกแก้วเจ้าค่ะ
เฮ้ยโคตรได้
ต้องถ่ายนะครับ ผู้กำกับนะครับ
โอ้ลืมมาจอ
กินกับ
อันนี้คือท่านผู้กำกับนะครับ
กินกับนะครับ
ท่านผู้กำกับครับ
ไม่เก็บของมาดี
กินกับนะครับ
คุยใครเนี่ย
กินกับกับไหมกินแต่กับไหมครับ
ผู้กำกับครับ
ๆนี่นี่ผู้ผู้กินกับ
ผู้กำกับ
เอ้ยผมกูกินกับ
อยู่โรงพักอะไรครับ
ผู้กำกับ
ผู้กำ
ท่านท่านอยู่โรงพักอะไรครับ
อ๋อ ไม่อยู่ครับจะมาจับพี่ชา
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ไปไหน
ไม่รู้ครับ
เอ้าให้มาอ๋อ
จอนจอนดับเครื่องเลยก็ได้
จัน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 นี่
นี่ก็
จะมีอยู่อีกแล้ว
ผู้กำกับเราก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ใช่ไหมครับ
มึงก็
ใช่ครับผมทำอุปกรณ์อยู่ครับ
ครับ
อ่า
อุปกรณ์ไม่ได้นอนเลย
แล้วอ่า
ถึงจะกินชาหรือเปล่า
อันนี้จะเป็นฉากอะไรเกี่ยวกับอะไรครับ
อารมณ์ดี
จะเป็นฉากที่ว่า พระเอกกับนางเอกเขาจะจีบกันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงดอกดาวเรืองครับ
อ๋อ
แล้วลูกใช่แล้วลูกแก้ว ลูกแก้วเขาจะไปถอนมันอยู่ตรงนู้นครับ
อ๋อ
เราจะให้เห็นลูกแก้วนิดนึง
นิดนึง
เห็นเห็นหลังนิดนึง
อ๋อ
เป็นคนเก็บมันนะครับฉากนี้
ฉากงานแต่งก็ก็เห็นแต่หลัง
ใช่ เพราะว่าฉากฉากเนี้ยคือ MV เรื่องเนี้ยผมบอกเลยว่าลูกแก้วตัวหลัก
ตัวหลัก
ตัวหลักตัวเด่น
ตัวหลัก
อำไห่เจนชิม
ตัวปักหลัก
ใช่ตัวปักหลัก
เป็นรักรักอยู่ด้วย
โอเคแล้วเดี๋ยวมาดูตอนถ่ายครับ
อะไรวะ
ครับตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมถ่ายนะครับ
อันเนี้ยมันจะเป็นคิวที่เหมือนคนที่แบบว่าคบกันแล้วประมาณนึง คบกันแล้วมาประมาณนึงก็แบบว่าเหมือนแบบมาเดินเล่นมา แสดงมุ้งมิ้งยังไงก็ได้ให้มันดูว่าคนเป็นแฟนกันอะที่มัน
หยอกกัน
หยอกกันเดินคุยกัน
ก็ ดอกไม้ทั้งหมดสวนพอดีวันนี้ ลองทำดู ทำไมไม่ติดอ่ะเธอ เอาดอกนี้นะ หมดสวนแล้วตอนนี้
ทำปากอาจารย์ เรียนแบบใครครับวันนี้ครับ
คำจรครับ
จอน
นี่คำจร แบบวันนี้ต้องไปนวดก่อนปวดขาปวดหลังต้องไปนวด
ต้องไปนวด
ครับไปหาหมอนวด
ครับตอนนี้ก็เป็นฉากอ่าถ่ายบ้านเก่าครับเป็นบ้านจีนครับ นี่เป็นฉากบ้านเก่าครับ อันนี้อันนี้เป็นฉากอันนี้เป็นฉากฉากอะไรครับ
อันนี้ ฉากอยู่บ้านนะคะ
อยู่บ้าน
แบบกำลังจะนอนเนี่ยนอนแบบจะวันมากเลยบ้านนี้นอนหัววันมาก
ครับเดี๋ยวไปดูด้านบนครับ
นี่ไงสมมติผมว่าไม่ต้องใช้นี่แล้วเอารถไปขึ้นไปบนแล้วปิดเดี๋ยวได้เลยหลังจากนั้นก็ สูงไหม สูงมากเลย
อันนี้
มันตากล้องสูงไหม
อันนี้เป็นฉากอะไรครับเสีย
ฉากซี่กันครับ
ฮะ
ฉากซี่
ฉากซี่
ไม่ใช่ฉากแบบนอนอันนี้เฉยๆครับ
อ๋อนอนนอนหยอกนอนหยอก นี่ก็เป็นฉากที่นอนนะครับ ทีวีแล้วเอาทีวีตั้งไหม
หรือจะไว้ข้าง
เอาไว้ข้างไว้ไว้ไว้บังประตูเลย
นะ
ไม่เด้อตรงนี้ ไม่เด้อครับก่อน
ครับวันนี้ก็ เป็นฉากนอนนอนหยอกใช่ไหมครับ
ช่องอะไรนะ
ช่องคลอด <laughs> ช่องเฮียชาครับ
เฮียชานะครับผมสวัสดีครับสวัสดีซีในช่องเฮียชาด้วยนะครับฝากติดตาม ผลงานเพลงนะครับผมซิงเกิล ใหม่ของคุณเจนเจ้าค่ะไทยรถแห่ก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ วันที่เก้าใช่ไหมวันที่เก้า
ใช่
มิถุนายนกรกฎาคมเก้ากรกฎาคมนี้ได้ชมกันแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเสียอาร์มได้บอกผมมาแล้วว่าวันที่เก้านะครับผมยังไงก็วันที่เก้านะครับผม เลขเก้าเลขมงคลเตรียมตัวฟังกันแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันครับจวด สองสามหนึ่งสองสามนั่นเนี่ยตีสองเดือนเลยตี เอาตีทำไมสองครั้งตีทำไมสองครั้ง ไม่ตี ทำไมสองครั้ง บอกแล้วมึงมันหนีมึงมันหนีมึง มึง
ครับฉากนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับทำอะไรครับเมื่อกี้
เล่นผีผ้าห่มค่ะ
ผีผ้าห่ม
อยู่กับไอ้
ครับนี่ก็เป็นฉากกระท่อมกลางทุ่งนาครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะไปรับนักดนตรีครับเพื่อจะมาเข้าฉากครับ เอ็ม วี ของน้องเจนนะครับ เราไปเลยครับ ครับตอนนี้นักดนตรีก็เตรียมพร้อมนะครับ กับ เอ็ม วี น้องเจนนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ตากล้องนะครับ
ใช่มันมัน
ตอนนี้เป็นฉากอะไรครับ
ฉากเป็นฉาก love scene ครับไม่ใช่ครับฉาก sync
ฉาก sync มีนักดนตรีเป็น background นะครับ
เดี๋ยวเคลียร์ของตรงนี้ออกเลย
ตอนนี้ก็นักดนตรีก็กำลัง ตอนนี้กำลังกำลังวางแผนใช่ไหมครับ
ใช่ครับว่าจะเอายังไงครับผม
แผน สี่สี่สามครับ
สี่สี่สาม
ลิเวอร์พูล สี่สามสาม
อันนี้คือผู้ผู้กำกับครับ
ครับผมก็ตอนนี้ผมก็เป็นผู้กำกับมาดำรงตำแหน่งที่สพเทพสถิตนะครับบ้านยางเตี้ยนะครับผมขณะนี้เราก็ทำการมาตรวจกองถ่ายครับ
เอาเริ่ม
ครับผมอันนี้ก็ผมเป็นผู้กำกับนะครับชื่อพันตำรวจโทวัชระพงษ์ทองนะครับผมตอนนี้มาดำรงตำแหน่งอยู่ที่บ้านยางเตี้ยอำเภอเทพสถิตนะครับก็ตอนนี้มาตรวจสอบความเรียบร้อยของกองถ่าย
ครับเนี่ยบริเวณ
กองตัวมาครับได้ข่าวว่าแถวนี้มี ตากล้องคนหนึงมันทำตัวแปลกๆครับไม่ค่อยเข้าบ้านหนีเมียชอบหนีเมียไปเที่ยว
คนไหนครับคนนี้ไหมครับ
ไอ้ตัวผอมๆนะครับชอบหนีเมียไปเที่ยวครับ
เนี่ยคนนี้ครับ นี่คืออันนี้แบบหมดหมดฤทธิ์ใช่ไหมครับแล้วแล้วเมื่อไหร่สารวัตรจะจับครับเนี่ย
รอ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 ของกลางครับ
ก็รอ รอเผยแพร่คลิปในโทรศัพท์ผมครับก็ถ้าคลิปโทรศัพท์เผยแพร่ก็นะครับโดนจับทันทีแต่ผมจะเปิดคลิปให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปด้วยกันนะครับ
อ่าครับ ครับอ่าเดี๋ยวไปทางอื่นนะครับ อันนี้เสียอันนี้เสียอาร์มก็เป็นผู้ควบคุมนะครับ นี่เสียอาร์มอ่าลงมือมาเองครับกินอะไรครับ มันมะนาวเนี่ย นี่อาจารย์ตีครับใส่สูทลอยครับ นี่ อาจารย์ดีดี้ นะครับโสด นี่ก็อาจารย์น็อตนะครับ นี่อาจารย์ต้นครับอาจารย์ต้นดีตนาดิพินเหรอ นี่ก็รู้ๆอยู่ครับว่าเป็นใครไม่ต้องถามนะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเฮียชา ไทรถแห่นะครับ กดกดติดตามช่องเฮียชาแล้วก็อย่าลืมไปกดช่องโก้ดัมเมอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครับคลิปเกี่ยวกับอะไร
เป็นคลิปกับเกี่ยวกับตีกลอง ครับ
ตีกลอง
เดี๋ยวกดเข้าไปแล้วจะเห็นกลองชุดนี้เลยนะครับ
อ๋อชุดนี้นะครับ กดเข้าไปชมทางไหนครับ โกดัมเมอร์ครับ โอเคครับอาจารย์ต้นมีช่องไหมครับ อาจารย์ตีมีช่องไหมครับ ช่องอะไรครับช่องงูเข้า ช่องงูเข้าอ่ะ ช่องแล้วอ๋ออุดแล้วนะ อุดที่ไหนครับ รูงูอยู่ไหนครับ รูวัตแบก ไม่ ครับฉากนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับตากล้อง
หิวน้ำ
หิวน้ำหิวน้ำก็กินนี่ครับ
มันไม่มีครับ
ใช่ไหมครับ
มันไม่มีครับ จัดจัดให้ผมน้อยสักมวน
อะไรครับ
นั่นเลยครับ
หืม
ซา ผมจะเอาไว้ดูดแล้วตัดงานดิมันเพลินเลย
เหรอ เป็นไงครับจานตีร้อนไหมครับวันนี้
ก็นิดนึงครับนิดหน่อยครับแต่ พอแห้งแล้วครับนี่
เพื่อให้งานออกมาดี
ก็เสร็จแล้วก็จะไปเทพสถิตต่อ
อ๋อไปทำอะไรครับไปเทพสิทธิ์ทำอะไรครับ
อุดรูงูครับ
อุดรูงู
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปหลังวิกต่อ พี่ตีพี่ตี
เสร็จแล้วอาจารย์แฟรงค์จะไปไหนครับ
พี่ตีจะไปหลังวิก
แฟงเจ้าถิ่นครับ
ผมก็จะกลับบ้านผมกลับบ้านกลับไปนอนง่วง
พี่ดีจะกลับเลยไหมพี่ดี กลับเลยไหม
ครับอาจารย์ต้นนะครับ เคลียร์ของครับเคลียร์ของ
ของครับ
เป็นไงครับร้อนไหมครับวันนี้
ไม่ร้อนแล้วครับในร่ม
อยู่ในร่ม
ซี่ลงเมื่อกี้เสีย
อยากร้อนครับจะได้ให้ไป
ไปไปซื้อกินเอาเองเด้อ
ตีกลางแดด
นี่พินมาจากไหน
บรรยากาศรอบๆนะครับ เสียอาร์มเล่นไฟครับ นี่ก็อาจารย์ดีครับ ร้อนไหมครับ เป็นไงครับวันนี้
เพลง อะไรวะ
เพลงอะไร
ว่าแม่นน้อง เพลงนี้ต้องผมว่าสิบล้าน
สิบล้าน
ลงทุน
ลงทุนสิบล้าน
ดังดังแน่ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านในต่อครับ
เดี๋ยวเขาถ่ายกันต่ออีกใช่ไหมตรง
ใช่ครับ
ยังยังไม่เสร็จเลยพี่
ครับนี้ก็เข้าสู่ ฉากแต่งงานใหม่ของพระเอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาร่วมงานเลยค่ะยังเจ็บเลยเจ็บสุด
เจ็บดาลำดา
เจ็บดาลำดา
เหยียบ เหยียบตะปูเหรอครับ
คนโดนทิ้ง
รถรถยางแตก
โดนเขาทิ้งเฉย
ไม่ยังแตก
โดนเขาทิ้งเฉยแหละอยู่ละกันอยู่อยู่ละกันดีๆเขาทิ้งเฉยแหละ
โดนอะไรนะครับ
บอไม่ได้เสียใจที่เขาทิ้งเสียใจรถยางแตกยังวะ
อ๋อ
ไปรับไปรับพี่ดีดา
มาเลยใช่ไหม
น่าจะยัง
เดี๋ยวโทรถาม ครับตอนฉากนี้ก็เป็นฉากแต่งงานใหม่ครับของพระเอก
ไม่กับตัวนั้นไงตัวนั้นได้ได้
อะไรครับเฮียแฟรงค์
ใช่ก็นี่ไงกำลังกำลังเปลี่ยนมุมให้
นี่ก็ด้วยกิตินะครับเป็นหมอทำขวัญ
อ่ารอบรอบนี้เดี๋ยวให้แม่อามขยับเข้ามาทางนี้เพราะมันเป็นทางลงครับผมขยับเข้ามาทางนี้
นี่ขยับเข้ามาลงกลาง
แล้วก็แม่คนเสื้อชมพูขยับเข้ามานิดนึงครับ
ถึงน้องเจ็บหลาย หากันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่ง่าย เมื่อที่เจ้าทิ้งไปหูบ่หัวใจมันทรมาน แต่ก็ขอบคุณเด้อเรื่องราวที่พากันผ่านสิเก็บไปนานแสนนานอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ โอ้ดูแลตัวเองดีๆเด้อไปอยู่นำเขา โอ้คิดฮอดเจ้าแต่กะคงเฮ็ดอีหยังบ่ได้น้องบ่เครียดบ่คงยังคงเป็นห่วงสุดหัวใจกันทางไอเลือกสิไปมีความสุขหลายน้องยินดี บ่ต้องกังวล คนมันยังคิดฮอดบ่ต้องกังวลยังอยู่หมองเก่าตลอด
เจนเดินผ่านหลังพี่ไปเลยนะ
อยากกลับมากอดยามใดก็ได้
เจนอ้อมหลังพี่ไปเลย
สิบ่มีมือลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยหักกัน โชคดีเด้ กับคนใหม่ คน นั้น ก็ยินดีนำถึงน้อง
ครับตอนนี้ก็ปิดกองเป็นที่เรียบร้อยครับ มาสัมภาษณ์น้องเจนครับ เป็นไงครับวันนี้
น้ำตายังคอเบ้าอยู่เลย
เบ้าอะไรครับ
เบ้าตาค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์น้องเจนนะครับ
ไปก็ไปอีกแล้ว
เดี๋ยวสัมภาษณ์เก่งด้วยนะครับ
ครับ วันนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการถ่าย MV ของคุณเจนเจ้าแขกนะครับ ก็ เรียบเรียบร้อยดี เรียบลื่นไหมลื่นลื่นดีไหม ครับผมก็ ทั้งเรื่องนี้เจนก็ร้องไห้อย่างเดียว ร้องไห้จนตาโปดูดูเลยครับ ขอบคุณนะครับผมฝากติดตามเพลงซิงเกิลใหม่ของคุณเจนเจ้าขาด้วยก็แล้วกันนะครับชื่อเพลงว่า
ถึงบ่แม่นน้องนะคะ
ถึงบ่แม่นน้องนะครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ